มื้อนี้ทุกคนเราจะมาสุ่มกัน กิจกรรม Star Wars ตัวนี้พวกเจ้า มาลุ้นกันว่าเราจะเป็นราชาแห่งเกลือโนหนึ่งหรือบ่เนาะพวกเจ้า โอ้โห โหดเกินพวกเจ้าโหโคตรเท่กัน โอเคทุกคน นี่ตอนหับเข้าสู่เพจ Ace Esports La เนอะทุกคนเนาะ
เหมือนหล่อไอ้เวร
พบกับแอดมิน คนรอคนเดิมจ้ะ วันนี้มาอยู่กับกิจกรรม Star Wars นะเจ้า เดี๋ยววันนี้จะมาซุ่มกันว่าจะเป็นราชาแห่งการเกลือหรือเปล่าเจ้า เดี๋ยวทุกคนก่อนอื่นจะไปเบิ่งหาบส่งคลิปเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปในเด้อพวกเจ้าเด้อหรือว่าสามารถเบิ่งอยู่แป้นทางลุ่มได้นะพวกเจ้าเนาะเอาแป้นทางลุ่มนี่พวกเจ้า มาทุกคนเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพวกเจ้าเฮานี่พวกเจ้า ที่ซุ่มหนึ่งเทื่อมันก็เซยๆแบบพวกเจ้า มีเพชรกระเบื้องเอาพวกเจ้าเพชร หมื่นหนึ่งอะครับ มันจะเหลือเท่าไหร่มื้อนี้ มันจะเหลือเท่าไหร่เนาะพวกเจ้าเนาะมื้อนี้เนาะถ้าเบิ่งกันเนาะเดี๋ยวมาซุ่มกันเลย แล้วก็อ่าคูปองทางเทิงพวกเจ้าเห็นบ่ใกล้ๆเงินหั่นนะ มันก็จะมีอ่าสี่ร้อยหก หกเหรียญนะพวกเจ้ามันก็คืออันที่เราสามารถเข้ามาแลกอยู่นี่เนาะอยู่ว่าร้านค้านี่นะพวกเจ้าก็คือเป้าหมายก็คือ ถ้าซุ่มบ่เจอ Granger เนาะพวกเจ้าเนาะเราก็เอานี่ไปแลก
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
บ่อยากจะซุ่มให้มันเบิดหลายพวกเจ้า <laughs> กูสิเกลือเข้าใจบ่พวกเจ้าโอเคโอเคพวกเจ้าบ่ว่าหลายเจ็บคอพวกเจ้ามาซุ่มกันเลยพวกเจ้ากดไปเลยสิบเทื่อนะพวกเจ้าเนาะไปกันเลยพวกเจ้าอืมก่อนนี้พวกเจ้า
โอ้แม่งย้อนสอนแล้วเนี่ยโบกแม่งเลยโถ
มันต้องแบบโหยเกลือจากบ้าน ฟิวฟิวฟิวโหยเกลือจากบ้านพวกเจ้าโหยเกลือจากบ้านนี่มันเป็นเทคนิคนึงก็ของการซุ่มนะพวกเจ้า ตุ๊บไปกันเลยพวกเจ้า
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
อืมนะโมนะโม อีหยังวะ โอ้โห skin โอ้โหมึงกะ เฮ้ยมึงก็เกินไปก็เอา skin มาอย่างนี้บักไทเกียวโอ้ยเนาะ skin ตัวอื่นมีบักหลายก็บอกเนาะโอ้อา อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวพวกเจ้าเอ้ยคล้ายๆแบบอันนี้ก็คือแบบว่า เออเอา skin แบบกากๆไปก่อนหั่นนะเอ้ย จี เอ็ม มันหัวใหญ่ จี เอ็ม แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้พวกเจ้าเอาโบเมนเขาจะบ่เป็นราชาเกลือพวกเจ้าหรือว่าเขาจะเป็นราชาเกลือพวกเจ้าเกรดพรีเมียมเนาะเออ โอ้โหบูโน่ skin อะไรเนี่ย skin อะไรเนี่ยโอ้โห special ใช่ไหมครับนี้ เออบ่ special โอ้ยนี่จะ special แล้วโอ้ยเนาะเนาะเนาะเอาเซเบอร์มาพวกเจ้าอยากได้เซเบอร์ก็ได้นะเกนจื้อก็ได้นะโอ้ยเนาะเนาะเนาะ อย่างนี้พวกเจ้าได้เหรียญมาเนาะได้เหรียญเหรียญสีทองนี่พวกเจ้าหาได้มาร้อยเศร้าเก้าเนาะพวกเจ้าตอนนี้เป็นแล้ว รวมกับตัวเก่าเป็นห้าร้อยสามสิบห้านะพวกเจ้ามาเจอกันต่อพวกเจ้ามา ก่อนนี้พวกเจ้าก่อนแอดจะไปนะพวกเจ้าเนาะ ก่อนแอดจะไปแอดขอไปหับคูปองอยู่นี่ก่อนนะพวกเจ้าเนาะเดี๋ยวไปหับคูปองอยู่นี่ก่อน หับหับหับก่อนพวกเจ้าเพื่อมาจกฟรีพวกเจ้าอุ้ยเจ้าเขาก็สลัดนะครับเอ้ยน้องๆบ่อยากจะซุ่มหลายบ่อยากจะเสียเพชรหลายเนาะเจ้าเนาะ ไอ คิว พวกเจ้าเบิ่งเอา ไอ คิว เท่าไหร่นี่พวกเจ้าคิดเอานี่จัดไปพวกเจ้าสิบเทื่อ อืม โอ้โห อะไรครับเนี่ย เอียงวะ พวกเจ้าเอ้ยอย่าพวกเจ้าอย่าไปคิดอะไรพวกเจ้านั่นแหละเอาจะบ่เป็นราชาเฮ้ย เอาเรื่องพวกเจ้าเฮาบ่แม่นราชาเกลือหรือว่าเป็นราชาเกลือที่เกรดพรีเมียมพวกเจ้าเกรดแบบเออ top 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 of the world อะครับน้องๆเบิ่งเอาซุ่มโอ้ยแม่ย้อยโหโคตรอะครับน้องๆอยากได้อะสิอยากได้ละสิอยากได้อะสิ แหม ตอนนี้ได้ได้ได้อ่าอย่างก็ เครดิตหรือว่าเหรียญเหรียญทองเหรียญทองเอ้ยง่ายอ่านยากไรเครดิตอ่าเหรียญทองเนี่ยพวกเจ้า เฮาได้แล้วร้อยสี่สิบเก้านะบอกร้อยสี่สิบเก้าก็คือเป็นเจ็ดร้อยแล้วพวกเจ้าตอนนี้นะเอ้ย เกนเจอร์ต้องมาแล้วมาเลยพวกเจ้า บอลีรอบอรอสร้าง โอ้โหฮายาบุสะ skin special โอ้ยแต่คือบ่เกลือบ่เกลือครับบ่เกลือได้ special ก็ถือว่า ก็คุณมันโหดนะครับน้องๆโอ้ยมันบ่เกลือครับแต่ว่าก็เกลือได้พวกเจ้า <laughs> ได้ skin เดียวสติกเกอร์เอามาหาปลาแสงอย่างมูนี่ สติกเกอร์มึงมาทำไม มาทำไมวะสติกเกอร์นี่สองเที่ยวพวกเจ้าตอนนี้ซุ่มอีกสองเที่ยวนะพวกเจ้าเนาะมากันต่อพวกเจ้าอ้ามตอนนี้เราต้องใส่วีซ่านะพวกเจ้าวีซ่าที่เอ็ดลำเรียนปรมาจารย์จากอิตาลีนะพวกเจ้าเนาะ
โอ้โห ไปหมดแล้วมึงอะ ทั่วสมองแล้วนะเข้าใจไหม
โอ้การโหยเกลือที่สุดยอดฟบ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 นี่พวกเจ้าที่จะโหยนะพวกเจ้า โหยเบิ่งพวกเจ้าตานี้ต้องได้เปี้ยงกดไปพวกเจ้า โอ้ย เกนเจอเกนเจอครับ อะไรครับเนี่ยโอ้โห skin อะไรครับเนี่ยมาให้กูนี้โอ้โหสร้างเอืออะไรเนี่ย โอ้โห skin พวกเจ้าโอ้โห skin อย่างนี้ What the fuck โอ้โห อย่างวะ เนาะเนาะเนาะ เพชรเหลือแปดพันนะพวกเจ้าเนาะไปต่อห้องสุดท้ายกะแกนเจอก็ปิ่นของเฮาแล้วพวกเจ้าโอ้ยเนาะเนาะอืมเอ้ยเธอเดี่ยวมันบ่แม่นแอดดอกพวกเจ้าเธอเดี่ยวมันบ่ใช่อ่ะพวกเจ้ามันบ่ใช่อ่ะพวกเจ้าเธอเดี่ยวมันต้อง โอ้ยเด็กกระโปกเขาเจ้าซุ่มกันมันพวกเจ้าแอดมหาเศรษฐีพวกเจ้าหรือว่าแบบเออเฮามันรวยอะครับมีตังค์เยอะอะครับที่ว่าอย่างพวกเจ้าบ่แม่นมีตังค์พวกเจ้า <laughs> มีเพชรหลายอะครับเพชรเฮามันหลายพวกเจ้าเทื่อเดียวมันเชยไปพวกเจ้า เทื่อสิบเทื่อแล้วเป็นไหนบอกเจ้ามาเลยแกนเจอมึงต้องมาแกนเจอ อ๋อ skin ยังไงโอ้โหขาลีด skin สองเอามาทำไมล่ะครับเนี่ยโอ้ยเนาะเนาะ อีเลียดคือออกมาฮัลโหลโอ้ย เนาะเนาะเนาะ เท่าน่ะเอาอย่าง skin บักเตี้ยเจ้า เมื่อยดิอะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห บ่เกลือแล้วมั้งพวกเจ้า บอกแล้วพวกเจ้าเรื่องความเกลือพวกเจ้าเอามันโหดเฮ้ยฮานาบิ special พวกเจ้าเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย แอคไหนละกันขอแอคไหนละกันนะ ปังโคนโหดมึงก็ซุ่มโหดแถวมาเฮ้ยมึงมึงก็แห่มึงก็ซุ่มโหดแท้โหลเบิ่งนี่ special จักตัวสามสี่ตัวพวกเจ้า special นะโอ้โห โหดเกินนะครับน้องๆอยากให้พี่สุ่มก็เอาไอดีมาครับน้องๆหยอกหยอกหยอกครับ อืมไผ่ว่าอยากเกลือคุยกันนะพวกเจ้าแนะนำวิธีโหยเกลือที่สุดยอดพวกเจ้าปั๊บปั๊บปั๊บขันเทปรมาจารย์เฮียนมาจากหลักสูตร เอสปันโดสปาลากาเนาะพวกเจ้าเนาะของอิตาลีเนาะ <laughs> โอเคพวกเจ้าต่อต่อต่อ โอเคพวกเจ้าเราได้เหรียญทองตื้มแล้วพวกเจ้าสามารถไปแลก Granger ได้เลยเนาะทุกคนเนาะน่าจะพอแล้วพวกเจ้านั่นแหละพอเท่านี้พวกเจ้าพอเท่านี้เดี๋ยวไปเย้าอะไรเดี๋ยวพี่จีเบิร์ดเนาะพวกเจ้าเนาะ เอ้ยเกลือมายิงมาย่อยเนาะพวกเจ้านะแล้วก็ได้ special ตัวหนึ่งเนาะอันนี้เนาะได้ special ตัวหนึ่งได้เหรียญทองเจ็ดสิบสี่เพชรเจ็ดสิบสี่ทองเนาะเจ้าเนาะ โอเคตามนี้พวกเจ้าตอนนี้หกครบพันแล้วพวกเจ้าเราจะไปแลก Granger กันเป้าหมายก็คือ ตัว Granger เท่านั้นนี่เองนะครับน้องๆมาซุ่มกันพวกเจ้า Granger Granger เออโบแมนซุ่มพวกเจ้าแลก Granger จังไหนก็ได้เนาะพวกเจ้านี่ครับโอ้คุณว่าหมดอะครับน้องๆเปิดเพจเท่าไหร่เองเปิดเพจเท่าไหร่เองก็ได้ Granger ไปแล้วครับน้องๆมามาเจ้าซุ่มกันแลก Granger กัน โอ้โห โหดเกินพวกเจ้าโหโคตรเท่ Granger โหเท่ทำไมมึงคือเท่ทำไมโหไอ้ลูกหลาน Granger มึงคือเท่ทำไมพวกเจ้า คุณนายยางหยด ยางงามหยดย้อยพวกเจ้าเบิ้งอีเฟกพวกเจ้า skin legend วงงามได้ยังไงโอ้โหขอแคปหน่อยละกันไปอวดขาเจ้าเจ้าแคปไปอวดขาเจ้า โห เท่ขนาดเลยพวกเจ้าแม่งโคตรเท่ โอ้โหเท่ตอนนี้ก็เบิร์แล้วพวกเจ้าเบิร์แล้วอันตัวแรกชิ้นส่วนของเราพวกเจ้านะเดี๋ยวเบิร์เท่านี้พวกเจ้าการซุ่มมันจะเบิร์เท่านี้ละ น่าจะบอกอย่างเราพวกเจ้าไม่ค่อยอยากได้อย่างมาได้ ก็คือพวกเจ้าบ่ไม่อยากได้อย่างพวกเจ้า เพจกูซีเบิร์ดนะครับน้องๆ โอเคโอเคพวกเจ้าใครอยากลงมาซุ่มกะสามารถเข้ามาซุ่มได้เลยทุกคนนะสามารถเข้ามาซุ่มตามนี้พวกเจ้านะตามหา skin ที่พวกเจ้าอยากได้ได้